เอาวิดีโอที่พาน้องๆไปขับรถเล่นมาให้ดูค่ะ รอบนี้มีของพี่ชิเอลตอนที่นั่งรถเล่นด้วยนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องใส่สายจูงให้น้องๆด้วยนะ หลายคนถามวิธีมานะคะทำยังไงให้น้องยอมใส่สายจูง เราเริ่มจากการฝึกใส่ในบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็จูงน้องเล่นในบ้านเลย ใส่บ่อยๆนะคะ แล้วน้องจะได้ชิน พอน้องชินเขาก็จะเดินแบบนี้เลยค่ะ ไม่หมอบ คิรัวเหมือนหมาชิบะจริงๆด้วย คิรัวเป็นแมวที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะคะ น้องออกจากบ้านได้ชิลอยู่แล้ว ตอนพาปั่นจักรยานไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ฝึกน้องเลยค่ะ น้องชอบนั่งรถเข็นแมวอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าน้องน่าจะชอบนะถ้าเราเอาไปใส่ในตะกร้าจักรยาน ตั้งแต่ลงคลิปไปพี่ๆก็ถามพิกัดจักรยานคันนี้เยอะมาก มันเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะของ monowheel เราขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะคะ ก็เลยถอยจักรยานมาสำหรับเรามันขับง่ายนะคะ แล้วก็ขับสนุกมากเลย เดี๋ยวเราขับพาคิรัวไปเที่ยวรอบนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวมารีวิวต่อให้
ไปเริ่มนี้เร่งเครื่องเลตโก ผมชอบอากาศเย็นๆ เวลาลมปะทะหน้านี่โคตรสบายเลย ฮัลโหล วันนี้ทุกคนสบายดีบ่
ตั้งแต่ได้จักรยานมาเราก็พาน้องขับออกมาหลายครั้งแล้วค่ะ ปกติเวลาใส่สายจูงคิรัวก็จะหนีนะคะ ไม่ค่อยให้ยอมใส่ แต่เดี๋ยวนี้ให้ใส่ง่ายขึ้นค่ะ เหมือนรู้ว่าจะได้ไปเที่ยว ให้ดูหน้าตาจักรยานไฟฟ้าเต็มๆค่ะ ของแบรนด์ monowheel เป็นรุ่น DYU C6 รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ดีไซน์สวยมินิมอลแล้วเราแพ้สีขาวอยู่แล้วอะหน้าตะกร้ามันสีน้ำตาลดูญี่ปุ่นมากๆก็เลยชอบ เวลาเปิดกดปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นส่วนตรงนี้เป็นแฮนด์ที่สามารถบิดได้นะ เราบิดเบาๆมันก็จะออกตัวไปเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องปั่น ขับสนุกจริงค่ะ ไม่พูดเล่น ระบบเกียร์แบบครบชุดจากแบรนด์ชิมาโนะ สามารถปรับเกียร์ได้ 6 ระดับเลยค่ะ เหมาะกับการปั่นในสภาพเส้นทางต่างๆ มีระบบ Cruise Control ด้วยนะคะ ทำให้เราไม่ต้องบิดคันเร่งอยู่ตลอดเวลา มันจะคงความเร็วให้เราเลยค่ะ ขนาดเราขับ
โอ้ยมีขับดีๆดิ
สามารถถอดแบตออกมาชาร์จได้นะคะ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาให้ดู เขามีกุญแจมาให้ด้วย เอาไว้ล็อกและเปิดการใช้งานตัวแบตเตอรี่ เราต้องเอาที่นั่งออกก่อนนะคะ แล้วก็ไขกุญแจแล้วก็ดึงแบตออก เวลาไขกุญแจจะเป็นแบบนี้ ให้ตัวล็อกนั้นเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงแบตออกค่ะ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมขนาด 12.5 แอมป์นะคะ รูชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะ ระยะเวลาชาร์จ 6-8 ชั่วโมงนะคะ ถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว มาดูตอนที่ชิเอลนั่งรถเล่นกัน
ไม่ชอบออกจากบ้านเลย มีจะพาผมไปไหนอ่ะ
ของชิเอลเราเริ่มจากการจูงจักรยานเดินก่อนค่ะ
ตาก้าก็ไม่เห็นเล็กเลย ผมนั่งได้นะ คิดว่าอาจจะอ้วนแหละเลยดูตันๆ เอ๊ะ หวัดดีฮะข้างบ้านกลัว
มีพี่ๆแนะนำให้เราพันสายให้สั้นลงหน่อยเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวกับล้อ
ปั่นช้าๆได้ไหมผมไม่ชอบความเร็ว
ความเร็วสูงสุด 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถ้าชาร์จเต็มก็จะวิ่งได้ 40 กิโลเมตรเลย ถ้าเราบิดคันเร่งแล้วก็ปั่นไปด้วยเนี่ยก็จะได้ 60 กิโลเมตรเลยค่ะ ชิเอลก็มีความกลัวอยู่หน่อยๆนะคะ แต่เขาก็อยากดูสภาพแวดล้อมข้างนอกนะ มีแอบโผล่หน้าขึ้นมาดูเป็นพักๆค่ะ
มุดหนีก่อนถ้าเราไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นเรา
แมว introvert ติดบ้านแบบชิเอลก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ ตอนนี้ความกล้าของน้องเนี่ยขยายอาณาเขตมาแค่หน้าบ้านค่ะ ออกรั้วบ้านปุ๊บคือกลัวเลย ก็จะค่อยๆฝึกน้องไปนะคะ ให้กลัวการออกจากบ้านน้อยลง เพราะมีพี่ๆแชร์ trick มาเหมือนกันว่าพาน้องออกมาบ่อยๆ เริ่มจากบริเวณบ้านแล้วก็ขยับให้ไกลขึ้น ใครที่มีน้องแมวขี้กลัวแต่ว่าฝึกให้น้องออกจากบ้านเก่งแล้วมาแชร์กันได้นะคะ ว่าทำยังไงบ้าง พอขับไปสักพักเชลก็เริ่มโผล่หน้าขึ้นมาแล้วค่ะ น้องเขาจะใช้เวลาคำนวณนานหน่อยค่ะ ว่ามันปลอดภัยไหม ถ้าเขาสบายใจเขาจะโผล่หน้าขึ้นมาเชลสนุกไหม
ก็สนุกนะแต่ว่าขออยู่บ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้ว
ไปอีกรอบไหม
ไม่เอาอ่ะยกให้คิดด้วยเลยจอยจอยมีจอยคิดถึงบ้านมากเลย
ไปลงมา สนุกไหมล่ะ สนุกไหม เร็ว เร็ว เร็วครับ มานี่ลงมา มาเร็วลงมานี่ ลงมา แล้วอยู่บนหลังเราน้องไม่คิดว่ามันจะอันตรายบ้างหรอ เข้าบ้าน
ถ้าผมจะใช้โควต้าพี่เจียวเอง ติดอะไรนี่หัวติดมีด้วยโอ้ย
คิรัวชิลมากค่ะ ยื่นคอเป็นยีราฟเลย คือเราไม่ค่อยได้ภาพน้องเลย คือน้องยื่นคอจนออกนอกเฟรมกล้อง
เอาบ้านนี้ย้ายมาอยู่แล้วเหรอผมต้องดูทุกวันเลย
ไม่ต้องพูด
บ้านนี้เลี้ยงหมาบ้านนี้เลี้ยงกันแต่บ้านนี้เลี้ยงแมวส่วนบ้านนี้เลี้ยงนกแคะ
เด็กหรือเปล่า
ได้อย่าหมดรอบแล้วเหรอ
หมดรอบแล้วลงมา
ทำไมผมได้แค่แป๊บเดียวเองมีเดินเอียงอีกแล้ว
ลำเอียง เขาเรียกลำเอียง คิรัวก็ไปหลายรอบแล้วไง
ผมขออีกรอบให้20เลยนะ
ไม่เอาจุนตาจะขับไปตลาดแล้ว
โธ่เซ็งไง
จักรยานไฟฟ้าตัวนี้มีระบบดิสเบรกหน้าเบรกหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีโช้คคู่หน้าช่วยดูดซับแรงกระแทก ไม่ว่าเราจะปั่นหรือว่าบิดคันเร่งก็ขับเพลินสบาย มีไฟหน้าด้วยนะคะ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ซ้ายมือ เวลาพ่อกับแม่มาอยู่กับเราก็จะใช้จักรยานไฟฟ้า เพราะเขาบอกว่ามันสะดวกอะ
ขับดีๆนะคะ อย่าลืมนะเส้นเล็กนะเย็นตาโฟ
สรุปร้านปิดจ้ะยังมีแมวที่อยากไปอีกรอบอยู่ ใครชอบให้น้องๆออกไปนั่งรถเล่นบอกเราได้นะคะ ไว้จะถ่ายมาให้ดูอีก
ได้นั่งรถเล่นอีกแล้วเว้ย
คิดว่าเบาๆมันดึกแล้ว
โอเค ฉันต้องช่วยเลยเว้ย